พาไปดูเรื่องของเทศกาลตรุษจีนก็ผ่านมาแล้วใช่ไหมเล่า
ค่ะ
มีควันหลง
เอ้ย
มีทั้งควันมีทั้งสิ่งที่หลงมายังไงก็ไม่รู้
โอ้ย
โอ้ยเจ้าที่แรงจริงๆเอาดูนะตอนแรกนะคนเสื้อเหลืองเนี่ยนะนี่นี่ชี้ชี้อ่ะลือเนี่ยจะจะปะปะเผากงแต้งเนี่ยลือต้องรูให้ลีเผาตังอ้วอย่างงี้เผา
อ่ะ
อืม
ไปเผาไปนี่เผาไปบ่งไป
เออ
เออจริง
แล้วยังไง
ยังไง
สักพักโอ้โหมาเลยเจ้าที่มาเลย
เอ้
ปาก
ย
อุ้ยเต็มเต็มอ่ะ
โอ้โห โอ้ย
ม้า ม้าบอกแล้วอย่าบ่นนะม้า
เจ้าที่เจ้าที่อาจจะเคือง
อืม
โอ้ยเจ้าที่แรงจริงๆเขาว่าอย่างนั้นแต่ผมว่านะไม่เกี่ยวกับเจ้าที่หรอก
เออ ค่ะ
อืม
เจ้าที่ไม่น่าแรงหรอก
อุบัติเหตุ
ลมมาแรงมากกว่า
เออเป็นไปได
ลม้แรงกว่าเจ้าที่
เอาดูดิเห็นไหมมีลมเห็นไหม
ประตงประตูไปหมดอะ
เนี่ย เห็นไหม
เออ
ผมว่าลมมันแรง
ลมแรงจริง
แรงถึงขั้นที่ว่าต้นมงต้นไม้ล้มใส่เลยอ่ะ
เออจริง
เออ
เออเอาเอาเอา เนาะช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ยัง
อืม ค่ะ
ใช
ไงซะ
่
อ่ะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับไปเที่ยวที่ไหนยังไงซะตอนนี้ก็กลับมาทำงานได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ